สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่า ปลูกผักยังไงให้มีลูกค้าประจำ สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ยังไม่มีลูกค้าประจำหรืออยากจะมีลูกค้าประจำเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแนะนำ การหาลูกค้าประจำจากประสบการณ์ผมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยดูคลิปผมนะผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งมาตั้งแต่ปี 2017 อันนี้ก็หลายปีแล้วนะครับคือผมปลูกแบบไม่วัดค่าน้ำแล้วก็เติมปุ๋ยครั้งเดียวก็เก็บผักขายเลยในส่วนตรงนี้คลิปนี้พามาดูครับว่าปลูกยังไงให้มีลูกค้าประจำแล้วก็จะหาลูกค้าประจำกันเนี่ยทำแบบไหนปลูกไปขายที่ไหนขออนุญาตสลับกล้องครับผมทำคลิปวันนี้วันที่ 13 เมษายนปี 67 นะครับ โชคดีครับที่ร้านอาหาร ที่ผมส่งเนี่ย หยุดไป 3 วันไม่งั้นงานเข้าครับผักโตไม่ทัน กรีนโอ๊ก ต้นใหญ่อยู่ครับฤดูร้อน เดี๋ยวให้ดูรากหน่อย ก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้เนี่ย การที่เราจะปลูกผักยังไงให้มีลูกค้าประจำอย่างแรกเราต้องหาลูกค้าก่อนครับ ลูกค้าของเราเนี่ย ต้องเป็นพวกแบบไหน แน่นอนครับเราปลูกผักสลัด ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านชาบูร้านซูชิ ร้านปิ้งย่าง วนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละครับไม่ได้ไกลไปจากนี้ หรือจะมีกลุ่มแม่ค้าที่เขาทำสลัดโรขายเขาก็จะใช้หลักๆแล้วก็เป็น Green Oak Red Oak นะครับในส่วนนี้ ทีนี้ อย่างผมลูกค้าประจำส่วนใหญ่ถ้าผมจะหาฤดูร้อนครับเพราะว่าถ้าเป็นฤดูฝนฤดูหนาวเนี่ยใครก็มีผักขาย ซึ่ง มันจะไปแข่งกันยากแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่นกันที่ราคาเนาะอย่างผมไม่เล่นที่ราคาผมจะเล่นที่ ความสด แต่ผมขายโลละ100ทั้งปีนะครับไม่ได้ขายถูกกว่านี้เลยแล้วก็ไม่ได้ขายแพงกว่านี้ลูกค้าผมทุกร้านคือราคาเดียวกันหมด ทีนี้พอเรามีลูกค้าแล้วเราจะปลูกผักยังไงอะ ต้องมาดูครับว่าแต่ละร้านนะเขาต้องการอะไรต้องการฟินเลย์ต้องการ Green Oak ต้องการ Red Oak ต้องการ Green Cos วันละเท่าไหร่แบบไหนยังไงเราก็เวียนปลูกไปเลยครับซึ่งวิธีการปลูกเราคำนวณยังไง คิดง่ายๆครับ เขาลงกล่องเนี่ยอยู่ในกล่องเนี่ย4 สัปดาห์แค่นั้นครับ ถ้าเพื่อนๆมี60กล่อง60กล่องเพื่อนๆหาร4เลยครับ4เพราะว่ามันจะอยู่ในกล่อง4สัปดาห์นะครับคิดกลมๆเลย60หาร4ก็ได้15เพื่อนๆก็เพาะ ให้ได้ปลูกอาทิตย์ละ15กล่อง ถ้ามี40ลังก็เพาะให้ได้ปลูกสัปดาห์ละ10กล่อง ถ้ามี80ลังก็ปลูก ให้ได้สัปดาห์ละ20กล่อง แค่นั้นครับเพื่อนๆจะมีผักขายทุกวัน แต่วันละเท่าไหร่สมมุติว่าที่80ลังนะครับ80ลังเพื่อนๆจะปลูกสัปดาห์ละ20กล่อง เพื่อนๆก็จะได้เก็บสัปดาห์ละ20กล่องซึ่งใน20กล่องเนี่ยถามว่ามันเยอะไหมมันก็จะอยู่ประมาณตรงนู้น ถึง ตรงนี้พอดีนี่คือ20กล่องต่อสัปดาห์ถ้าเพื่อนมี80ลังนะแค่นี้แหละ ต่อสัปดาห์หนึ่ง ทีนี้20กล่องต่อสัปดาห์ก็มาหาร7อีกก็วันละแค่ประมาณ3กล่อง แค่นั้นฮะเพื่อนๆจะได้แค่วันละ3กล่อง ถ้าช่วงนี้ผักมันไม่ค่อยหนักเนาะมันจะ ประมาณอย่างของผมช่วงที่เก็บได้มันก็จะอยู่อย่างนี้ ก็มาเฉลี่ยกันที่ว่ากล่องละ1กิโล เพื่อนๆก็จะได้แค่วันละ3กิโลจาก80กล่องนะครับ ถ้าได้กล่องละโลก็จะได้ขายแค่วันละ3กิโลแค่นั้น นี่ฮะวิธีคิดว่า1เราจะมีกล่องเท่าไหร่ปลูกเท่าไหร่ หาร4เลยฮะมันจะได้ง่ายเพราะว่า แน่นอนครับเราเก็บทุกวันก็จริงอย่างผม <coughs> ไม่ต้องปลูกทุกวัน จะปลูกทุกๆตอนนี้ปลูก3วันครั้งครับแต่ก็จะมีเว้นไปโรงฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็ลง ใกล้กันมาแล้ว เพราะว่าลูกค้าเพิ่มขึ้นก็ขยับมาเรื่อยๆเวียนเพาะทีนี้จะไม่ให้มีกล่องว่างเหมือนตรงนู้นแล้วทีนี้เพราะว่าลูกค้าเยอะขึ้นเราก็ต้องขยับ แค่นี้แหละครับ หาลูกค้าประจำให้ได้แล้วดูว่าร้านไหนต้องการอย่างละวันละเท่าไหร่ ก็มาปลูกเอาแล้วก็มาดูจำนวนกล่องเราอย่างผมพูดนั่นแหละครับหาร4เอาเลย คือ4สัปดาห์ คือ1กล่องเนี่ยผักจะอยู่ในกล่องประมาณ4สัปดาห์เราคิดกลมๆแบบนี้ไม่ต้องเป๊ะอุ้ยเท่านั้นเท่านี้คิดกลมๆเอาแล้วเรามาปรับใช้เอาแค่นั้นครับไม่ได้ยากหรอก ก็ดูเอา20กล่องไม่พอแน่นอนครับถ้า80กล่องก็สัปดาห์ละ20กล่องสัปดาห์ละ20กล่องก็วันละ3กล่องโดยประมาณแค่นั้นนะครับที่เรามีขาย ถ้าอย่างผมเนี่ยของผมที่สวนผมเนี่ย300กล่อง300ก็หาร4ก็คิดเอาครับแต่ผมก็จะเวียนปลูกคือผมไม่ได้เก็บตรงที่45วันหรืออะไรหรอกผักโตผมเก็บขายบางทีต้นเล็กก็ต้องเก็บขายเพราะว่า ไม่งั้นไม่มีผักให้ลูกค้าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาแชร์ประสบการณ์ว่า ถ้าจะปลูกผัก อะไรลูกค้าหายังไงลูกค้าเป็นแบบไหนเขาต้องการแบบไหนแล้วเราต้องมาหาวิธีการ ปลูกแบบไหนก็แค่นี้นะฮะคิดง่ายๆมันไม่ได้ยากหรอกการปลูกผักมันก็คือผักธรรมดานี่นะฮะแต่ถ้าถามผมว่าปลูกกลางแจ้งได้ไหม ได้ครับแต่ผักไม่สวยเพราะว่า ใบโดนแดดเต็มๆเนี่ยใบมันสู้ผักที่อยู่ใต้สแลนไม่ได้หรอกครับใบจะสวยต่างกันดังนั้นเวลาถ้าเราไปเจอคู่แข่งที่เขาปลูกกลางแจ้งกับของเราปลูกในร่มเนี่ย ผิวของใบจะหยาบกร้านต่างกันเลยเราก็จะได้เปรียบเขา ถ้าเราอยากปลูกให้ง่ายผมก็ง่ายนะ แต่บางทีบางอย่างมันจำเป็นเราต้องเข้าใจแยกแยะให้ออกนิดวอนอะไรประมาณเนี้ยฮะ มันจำเป็นอย่างสแลนเนี่ยกรองแสงอย่างผมหน้าฝนที่ปีที่ผ่านมาผมไม่ได้ใส่พลาสติกคลุมนะครับเพราะว่า ลมมันแรง ผมก็ปลูกไปทั้งอย่างนั้น มันก็สู้ที่เรามีพลาสติกคลุมไม่ได้หรอก แต่ถ้าถามผมว่าคลุมดีไหมดีครับ แต่ผมคลุมไม่ได้เพราะบ้านผมลมมันแรง ผมก็เลยทำได้แค่นั้น อย่างหน้าร้อนปลูกกลางแจ้งได้ไหม ได้ครับ แต่ผักจะไม่สวย ปลูกในร่มจะสวยกว่า แค่นี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตัวนี้โตช้าสุดครับ Red Coral ดู Green Oak ไปตั้งไกลแล้ว Red Coral มาแค่นี้เอง ตอนนี้ทางสวนก็มีผลิตภัณฑ์เป็นพริกป่นคั่วมือเลยนะครับคั่วเอง แล้วก็ที่สำคัญครับตำเองด้วยตำกับมือด้วยครกตั้งแต่สมัยรุ่นคุณย่าผมขนาดใหญ่มาก พริกป่นที่คั่วเองตำเองแบบนี้นะครับ รสชาติจะเผ็ดแล้วก็กลิ่นหอมมากครับ เก็บไว้ได้นาน ซึ่งผมขายกระปุกละ 89 บาทครับ ค่าส่งครั้งละ 30 บาท เก็บปลายทางได้ครับ นี่ฮะ พริกป่นเก็บไว้ในกระปุกแบบนี้ เก็บไว้ได้นานกลิ่นหอมหยิบใช้ตอนไหนก็สะดวกครับ มีติดครัวไว้ดีแน่นอนครับ